พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ทองคำบริสุทธิ์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับครบรอบวันอาทิตย์ก็อยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะไปร่วมนมัสการรับพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสริมสร้างความเชื่อซึ่งกันและกันกับพี่น้องในครอบครัวในคริสตจักรของเรานะครับ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนใกล้ที่ใดขอหนุนใจท่านที่จะไปนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรถ้าหากว่าพื้นที่นั้นไม่ได้เป็นพื้นที่ที่มีการเข้มงวดในการระบาดของเชื้อโรคนะครับก็ขอเชิญคุณผู้ฟังกลับไปนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรของท่านด้วยความกระตือรือร้นด้วยความตื่นเต้นที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้าในคริสตจักรในกลุ่มสามัคคีธรรมที่ท่านมีส่วนในการร่วมรับใช้ที่นั่นนะครับและแน่นอนครับทุกวันอาทิตย์ทางรายการพระคำนำชีวิตของเราก็มีพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีนะครับมาเป็นบทเรียนให้กับเราทั้งหลายที่จะศึกษาเรียนรู้และได้รับการชูใจจากพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีนะครับซึ่งแน่นอนครับผมก็จะนำมาอ่านให้กับคุณผู้ฟังฟังในลักษณะของร้อยกรองนะครับซึ่งก็จะเป็นกลอนแปดเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับการประพันธ์ต้นฉบับรากของพระธรรมสดุดีที่มีการประพันธ์ออกมาเป็นบทกวีนิพนธ์ที่ใช้ขับร้องที่ใช้ในการถวายนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าตามจุดประสงค์เป้าหมายหลักที่ผู้ประพันธ์ได้ประพันธ์เพลงสดุดีขึ้นนะครับผมก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะครับที่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคภาษาไทยของเรา ในฉบับประชานิยมนะครับได้มีการนำพระคริสตธรรมคัมภีร์มาเขียนใหม่เป็นโคลงเป็นกลอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระธรรมสดุดีที่เรานำมาอ่านสู่คุณผู้ฟังในทุกวันอาทิตย์นั้นก็มีการเขียนออกมาเป็นกลอนแปดนะครับซึ่งก็ทำให้เราได้สัมผัสถึงความงดงามของสัมผัสนอกสัมผัสในการใช้ภาษาที่สละสลวยนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมขอหนุนใจคุณผู้ฟังที่จะให้ท่านอ่านพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์ที่อยู่ในมือของท่านไปพร้อมๆกับที่ผมอ่านพระธรรมสดุดีในลักษณะของกลอนแปดไปด้วยกันนะครับทั้งนี้ก็เพื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้เข้าใจความหมายที่ตรงตามตัวอักษรที่ตรงตามต้นฉบับที่มีการแปลนั้นและจะได้มีความไพเราะความเพลิดเพลินในการฟังพระคำของพระเจ้าในลักษณะของกลอนแปดไปพร้อมๆกันด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่ผมจะนำมาอ่านสู่คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนั้นมาจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังตั้งแต่ข้อที่หนึ่งร้อยสิบสามจนถึงข้อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ข้าชังผู้ไม่จงรักและภักดี ต่อภูมิพระเป็นเจ้า เราทั้งหลาย ข้าพระองค์รักกฎนี้ไม่มีคลาย หาแหนงหน่ายบัญญัติบท กฎพระองค์ พระองค์เป็นผู้พิทักษ์รักป้องกัน ข้าหวังมั่นในสัญญาพระสูงส่ง เจ้าคนบาปไปพ้นหน้า อย่าทนง ข้าถือตรงตามบัญญัติ เป็นอัตรา ประทานพลังดังสัญญาแก่ข้าเถิด ข้าจักเกิดมีชีพอยู่ คู่โลกล่า อย่าปล่อยให้เหงากมลทนทรมาน อย่าให้ข้าผิดหวังที่ตั้งใจ ขอทรงยึดข้าไว้ อยู่ใกล้ชิด แล้วชีวิต ข้าจะรอดปลอดภัยได้ ตัวข้าจะ ประพฤติตามข้อความใน เอาใจใส่ พระบัญชา ล้ำค่าครัน พระองค์ทรงทอดทิ้งชน หมู่คนสาม ไม่ทำตามบัญญัติบท กฎหมายมั่น แผนการลวงข้าไร้ ไม่สำคัญ ต้องมีอันเป็นไป ไม่สมปอง พระองค์ทำต่อคนชั่ว เมามัวเช่น พวกเขาเป็นกองขยะ สวะผอง ข้าจึงรัก คำสอนไทยไว้คุ้มครอง เพื่อปกป้องข้าจนพ้นเลวทราม ข้าหวาดหวั่น ยำเยงเกรงกลัวองค์ พระผู้ทรง อำนาจกล้า ข้าเกรงขาม โทษทันของพระองค์ทรงติดตาม ข้าครั่นครามขนพองสยองกลัว ข้าพระองค์ทำถูกต้อง ผองสิ่งดี ทุกอย่างที่เลิศล้ำข้าทำชั่ว อย่าทิ้งข้าจริงจัง ลำพังตัว ให้เกลือกลัวกับศัตรู อยู่ร่วมกัน ขอสัญญา จะช่วยผู้ อยู่รับใช้ ต่อองค์ไทยปฏิบัติ สมัครมั่น อย่าให้คนยะโส โอหังครัน ทำข้านั้นเดือดร้อนอ่อนระอา ในตาข้าพร่ามน ทนเฝ้าคอย ไม่ท้อถอยโปรดช่วยข้าด้วยหนา ให้รอดตนพ้นพลัน ดังสัญญา คุ้มรักษาปกปัก พิทักษ์ครอง ขอทรงรัก ข้าพระองค์มั่นคงยิ่ง รักแท้จริงเต็มพระทัย ใฝ่สนอง ให้รู้จัก พระบัญชา พาสมปอง สอนให้คล่องเจนจัด สันทัดดี ข้าพระองค์รับใช้ใฝ่สักการ โปรดประทานความเข้าใจ ให้เร็วรี่ เพื่อข้าได้ รู้จักคำ พร่ำวจี ที่ภูมิสอนสั่ง หวังให้จำพระเจ้าข้า ถึงเวลา คราพระองค์ จะได้ทรง ลงทัน อันกระหน่ำเพราะปวงชน ไม่เชื่อทะ ยิ่งกระทำละเมิดล้ำบัญญัติไทย ไม่สมควร ข้ารักพระ บัญชา กว่าทองคำเนื้อดีล้ำเลิศนักหนา มีค่าถ้วน ข้าทำตามคำสอนสั่ง หมดทั้งมวล วิถีล้วนผิดพลั้ง ข้าชังชิง คุณผู้ฟังครับเพื่อความเข้าใจของเราทั้งหลายนะครับผมจะขออ่านพระธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยสิบสามและข้อหนึ่งร้อยสิบสี่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งในพระคัมภีร์ฉบับแปลหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ข้าพระองค์เกลียดชังคนสองใจ แต่ข้าพระองค์รักพระธรรมของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่ซ่อนและเป็นโล่ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หวังในพระวจนะของพระองค์ และจากอีกตอนหนึ่งนะครับในข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปซึ่งกล่าวว่า ข้าพระองค์ได้กระทำสิ่งที่ยุติธรรมและถูกต้อง ขออย่าทรงละข้าพระองค์แก่ผู้บีบบังคับข้าพระองค์ ในตาข้าพระองค์มัวมืดไปด้วยคอยความรอดของพระองค์ และคอยพระดำรัสชอบธรรมของพระองค์สำเร็จ และอีกตอนหนึ่งครับจากข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปบอกว่า เพราะฉะนั้นข้าพระองค์รักพระบัญญัติของพระองค์ยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าทองคำนพคุณ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์ใช้ข้อบังคับของพระองค์ทั้งสิ้น นำย่างเท้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เกลียดมันคาทุจริตทุกทาง คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ชี้ให้เราเห็นสัจธรรมเลยนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยช่างเป็นตัวปัญหาเสียจริงเป็นปัญหาในทุกๆเรื่องนะครับ บางคนอาจจะพูดเรื่องหนึ่งแต่ในใจคิดอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกับว่าเป็นคนสองใจนะครับบางคนอาจจะพยายามชักนำเราให้ร่วมลงไม้ลงมือกระทำในสิ่งที่ผิดไปกับเขา บางคนก็เป็นคนหลอกลวงที่ไม่เคยรักษาคำมั่นสัญญา และก็มีบางคนมีความคิดว่าเขามีสิทธิ์ที่จะกระทำให้เราได้รับความทุกข์ทรมานได้รับความยากลำบาก บางคนก็คิดว่าเขารู้หมดทุกอย่างเขาฉลาดและเขาไม่มีความบกพร่องใดๆเลย คุณผู้ฟังครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ทำให้เรามีความรู้สึกว่าบางครั้งเราดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สิ้นหวัง กฎเกณฑ์และจริยธรรมที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ที่งดงามนั้นกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่าอะไรในสายตาของมนุษย์ทั้งหลายเลย คุณผู้ฟังครับแม้ว่าจะดูสิ้นหวังจะดูไม่มีหนทางแต่ว่าความจริงแล้วผู้เขียนพระธรรมสดุดีท่านมีสิ่งหนึ่งซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านที่ท่านบรรยายออกมานั้นก็คือว่าท่านมีความรักในธรรมบัญญัติในพระโอวาทและพระบัญชาของพระเจ้า ท่านมีความเชื่ออย่างเต็มหัวใจว่าพระวจนะของพระเจ้าจะเป็นจริงและท่านก็ได้รับกำลังใจได้รับคำแนะนำจากความเชื่อนั้น และนอกจากนี้ท่านก็มีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ตามพระคำของพระเจ้าทั้งหมดที่ได้ตรัสเอาไว้ที่เขาได้เรียนรู้ในพระคำของพระเจ้านั้น ผู้เขียนพระธรรมสดุดีได้ร้องทูลต่อพระเจ้าให้พระองค์ทรงช่วยค้ำจุนเขาเพื่อว่าเขาจะกระทำตามความตั้งใจนี้ได้สำเร็จ เขาเฝ้ารอคอยการช่วยกู้ของพระเจ้าเพื่อว่าเขาจะรอดพ้นและเจริญเติบโตงอกงามท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนอธรรม คำว่าทองคำบริสุทธิ์คือคำที่บอกถึงประสบการณ์ที่ผู้เขียนพระธรรมสดุดีตอนนี้ท่านมีต่อพระคำของพระเจ้าเหตุฉะนั้นเราทั้งหลายจึงควรที่จะแสวงหาโอกาสที่จะให้พระวจนะธรรมของพระเจ้ากลายเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตของเรามีคุณค่าเหมือนทองคำบริสุทธิ์ในชีวิตของเราให้เหมือนกับที่ผู้เขียนพระธรรมสดุดีตอนนี้ได้มีประสบการณ์นั้น คุณผู้ฟังครับขอให้เราจารึกถ้อยคำของพระองค์เอาไว้ในจิตใจจิตวิญญาณของเราเพื่อเราจะไม่ลืมและจะไม่หลงไปจากพระคำของพระเจ้าไม่หลงไปจากทางของพระองค์ตลอดไปครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
เพราะพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักมาเถิดให้เราเป็นเสียงสาธุการ
เพราะพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความรัก มาเถิดให้เราเป็นเสียงสาธุการ
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
บนแผ่นดินมีความสุขสำราญเป็นกาลนานนิรันดร์ เพราะพระเจ้าเป็นหนทางพระเจ้าเป็นหนทางซึ่งนำเราสู่สวรรค์ชั่วนิรันดร์
เพราะพระเจ้าเป็นหนทาง พระเจ้าเป็นหนทาง ซึ่งนำเราสู่สวรรค์ชั่วนิรันดร์
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดรัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดบนแผ่นดินมีความสุขสำราญเป็นกาลนานนิรันดร์ เพราะพระเจ้าเป็นความจริงพระเจ้าเป็นความจริงซึ่งปรากฏในพระเยซูคริสต์เจ้า
เพราะพระเจ้าเป็นความจริง พระเเจ้าเป็นความจริงซึ่งปรากฏในพระเยซูคริสต์เจ้า
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
บนแผ่นดินมีความสุขสำราญเป็นกาลนานนิรันดร์ เพราะพระเจ้าเป็นชีวิตพระเจ้าเป็นชีวิตเชิญพวกเรารับชีวิตจากพระองค์
เพราะพระเจ้าเป็นชีวิตพระเจ้าเป็นชีวิตเชิญพวกเรารับชีวิตจากพระองค์
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
บนแผ่นดินมีความสุขสำราญเป็นกาลนานนิรันดร์ เพราะพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักมาเถิดให้เราเป็นเสียงสาธุการ
เพราะพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักมาเถิดให้เราเป็นเสียงสาธุการ
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
บนแผ่นดินมีความสุขสำราญเป็นกาลนานนิรันดร์ เพราะพระเจ้าเป็นหนทางพระเจ้าเป็นหนทางซึ่งนำเราสู่สวรรค์ชั่วนิรันดร์
เพราะพระเจ้าเป็นหนทางพระเจ้าเป็นหนทางซึ่งนำเราสู่สวรรค์ชั่วนิรันดร์
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
บนแผ่นดินมีความสุขสำราญเป็นกาลนานนิรันดร์ เพราะพระเจ้าเป็นความจริงพระเจ้าเป็นความจริงซึ่งปรากฏในพระเยซูคริสต์เจ้า
เพราะพระเจ้าเป็นความจริงพระเจ้าเป็นความจริงซึ่งปรากฏในพระเยซูคริสต์เจ้า
รัศมีภามีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
บนแผ่นดินมีความสุขสำราญเป็นกาลนานนิรันดร์ เพราะพระเจ้าเป็นชี ชีวิตพระเจ้าเป็นชีวิตเชิญพวกเรารับชีวิตจากพระองค์
เพราะพระเจ้าเป็นชีวิตพระเจ้าเป็นชีวิตเชิญพวกเรารับชีวิตจากพระองค์
รัศมีภามีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด
บนแผ่นดินมีความสุขสำราญเป็นกาลนานนิรันดร์ รัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดรัศมีภาพมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดบนแผ่นดินมีความสุขสำราญเป็นกาลนานนิรันดร์